ที่นี่สถานีนครปฐมที่นี่สถานีนครปฐมขบวนรถจอดเทียบชานชาลาที่1เป็นขบวนรถเร็วที่168รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังไปทางสถานีกรุงเทพ ก่อนเดินทางขึ้นลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำขึ้นหรือลงครบถ้วนนะครับ